Going down.
บุบ จากอะไรนะ JNT พลาด วันก่อนจะต้มหม้อ Moka Pot อันนี้ครับ ปรากฏว่ามันต้มกับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ได้ ตูดมันเล็กเกินไป เห็นมีคน review ว่ามันสามารถต้มกับเตาไฟฟ้า มันเขียนว่าต้มกับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้ แต่พอดูสเปคบางอันนะครับ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าของพี่เป็นยี่ห้อ Tefal นะครับ
อันนี้คือโทรศัพท์ iPhone เหรอคะ
ซึ่งมันน่าจะกำหนดตูดอะ ตูดมันเล็กเกินไปมันเลยไม่ได้ แต่บางแบรนด์นะเขาบอกว่าไอเนี้ย Moka Pot เนี่ยมันเป็นอลูมิเนียม มันต้มกับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ได้ เพราะว่ามันบางและมันจะระเบิด
หยุด หยุดของน้ำใจหยุดเหมือนกัน
กลัวระเบิดเหมือนกันนะฮะ แต่นี่ มันก็ดูหนาอยู่นะ นั่นแหละ แต่มันต้มไม่ได้ ก็เลย ต้องสั่งของเพิ่ม
Let it go, let it go.
นี่ครับ เป็นเตาแก๊สกระป๋องพกพาแถมฟรีกระเป๋านะฮะ เตาแก๊สกระป๋องแบบพกพาพร้อมกระเป๋าสำหรับจัดเก็บ มันมี2แบบนะ ใช้แก๊สบ้านได้แล้วก็แก๊สกระป๋องได้ แต่พี่เลือกใช้แก๊สกระป๋องอย่างเดียว ราคาอยู่ที่ 239 บาทนะครับ ดูจากหน้าตามันก็โอเคนะครับ ตอนแรกจะซื้อแบบเล็กๆอ่ะ แต่รู้สึกว่าแบบเล็กๆมันลำบากเวลาวางแล้วก็เอากระป๋องมาต่อแล้วมันยื่นๆออกมา ไหนๆมันก็ยื่นแล้วกินที่แล้วก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่า ดูจากรูปทรงแล้วคิดว่าน่าจะโอเค แล้วก็เรตติ้งเขาตั้ง 1,100 แล้วก็ขายไปแล้ว 2,900 เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเตาแก๊สกระป๋องที่สั่งไปจะใช้ได้ไหม ใหญ่มากเลยอ่ะ ก็ถือว่าส่งเร็วนะครับ อ่ะ มาเปิดดูกันเลยดีกว่า อันนี้น่าจะประมาณวันครึ่ง เรียกว่าวันครึ่งนะ เพราะว่าสั่งตอนดึกๆ สักประมาณ 3-4 ทุ่มอ่ะ สั่งกลางคืนฮะ แล้วก็อีกวันหนึ่ง คือข้ามวันอีกวันหนึ่ง แล้วอีกวันหนึ่งมาส่ง วันครึ่ง โอ้ เป็นกล่องพลาสติกเลยนะครับ เต็มเลยอ่ะ มาแบบเต็มเลย ออกมาทางตูดด้วย เฮ้ย สวยงามนะ เห็นไหม เคาะทำไม สวยงามอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ก็เป็นพลาสติกที่ ไม่ได้แข็งก็นิ่มๆ แล้วก็มีหูหิ้ว ก็โอเคนะ กับราคาเท่าไหร่ 239 บาท เฮ้ย ไอ้ที่ล็อกนี่เหมือนกระเป๋าอันนี้เลย เหมือนกระเป๋าเดินทางเลยแบบ เนี่ย แบบเลื่อน ชึด แล้วก็เปิด แฟม นี่ครับ ชึบ เปิดขึ้นมา มันก็จะถูกห่อพลาสติกอยู่อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ นี่เป็น นี่ครับ เป็นเตาด้านบน คือเขาจะคว่ำหน้าอยู่อย่างเงี้ย เวลาเราใช้แล้วก็ตั้งขึ้นไปนะครับ อ่ะ 1 ชิ้นนะครับ ชิ้นแรก แล้วก็ ห่อถุงมาอย่างดีนะครับ หูแต่เบามากเลย อ่ะ ข้างล่างมีคู่มือให้นะครับ คู่มือเป็น ภาษาอังกฤษล้วนนะฮะ จะมีคำเตือนนะครับว่าห้ามต่างๆนานานะครับ ข้อควรระวังเป็น notice นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ วิธีการใส่แก๊สนะครับ วิธีการเปิดปิดนะฮะ ก็ถือว่าละเอียดแต่เป็น ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ หมดแล้วมีตัวเตานะครับ ดูจาก วัสดุ รูปร่างหน้าตาผิวสัมผัส ด้านบนก็จะเป็นคำเตือนต่างๆนะครับ แล้วก็ ด้านหน้าก็จะเป็นชื่อ Happy Home นะครับ BDZ 155A แล้วก็ที่เปิดแก๊สนะครับ ไหนลองประกอบร่าง ชุบ ก็ได้อยู่นะ แล้ว หม้อเตาเรา เฮ้ย หม้อเล็กอะ
ว่าให้เล่นนำ
ได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้อะ มันโดนหัวแก๊ส ต้องมีตะแกรงป่ะครับ มันต้องลอยอย่างนี้ป่ะ ตายละ น่าจะต้องซื้อเพิ่มอีก พี่จะชงกาแฟ สั่งมาหมดแล้วนะ ทีเนี้ยครบแล้ว เหลือตะแกรงอย่างเดียว ตะแกรงวางเนี้ย เดี๋ยวไปหาซื้อที่ร้าน อ๋อ กับแก๊ส มันไม่มีแก๊สให้ มันไม่ได้มีแก๊สแถมมานะครับ ก็ซื้อแก๊ส ซื้อตะแกรง แล้วก็ หมดไปกี่บาทแล้วเนี่ย <laughs> ซื้อกินง่ายกว่าปะ แต่ง่ายๆเราไม่ทำ เพราะว่า เราจะทำกินเอง
คนไหนละคะ
นะครับ เราจะมาชิมรสชาติกาแฟจาก เครื่องบดวินเทจกาแฟคั่วกลางจากดอยช้างนะครับ จาก The Dose Coffee แล้วก็ Moka Pot เตาจาก Shopee ภารกิจครั้งนี้จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีหรือไม่
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
หยุด หยุดของน้ำใจหยุดเหมือนกัน
ดูพี่จะทำอะไรให้ดู
กินหมักส้ม
หยุด
อ๋อไม่เห็นหยุดเลย
<laughs> มันหล่นตีเลย
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงยี่คำพองสุภาวิจิตรพันธ์ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงบันทิตาลาดปาสีค่ะ หนูล่ะ ไม่ลงมาไม่ลงมา
อันนี้คือโทรศัพท์ไอโฟนเหรอคะ
ไม่น่า
ว่าให้เล่นนำ บอกห้าพาไปซื้อ
จะถ่ายให้แม่ดูเหรอคะ